สวัสดีค่ะพลอยนายหน้าปราจีนนะคะ วันนี้เรามาพบกับที่ดินแปลงอ่า เขตตำตโหนดจัง จันตคามนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เนื้อที่นะคะสี่สิบกว่าไร่นะคะ ประมาณสี่สิบหกไร่กว่านะคะ หรือสี่สิบห้าไร่นะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งใน ข้อมูลอีกทีนึงนะคะ แปลงนี้นะคะจะอยู่ติดเขาเลยนะคะ จะอยู่ติดเขาเลยนะคะ แปลงนี้นะจะเป็นอ่ายูคานะคะ จะเป็นยูคา มีสระน้ำใหญ่ประมาณหนึ่งงานนะคะ สระน้ำประมาณหนึ่งงานนะคะ ลึกอยู่นะคะ ล้อมรอบด้วยต้นไม้ เป็นไม้รวมเลยนี่นะคะ ไม้ผสม เป็นไม้รวมไม้ผสม แล้วก็จะมีพวกยูคานะคะ อนาคตนะคะจะมีทางผ่านเขา